สามสองได้ค่ะ อ่ะใช่คะเรื่องอะไรเอ่ยของเรา
โปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้องปืนครับผม
I will always save you ครับผม
โอ้โหเล่นเป็นรับบทอะไรกันบ้าง
ครับผม
เอ่อผมรับบทเป็นป้องปืนเป็นตำรวจครับ
ซีรับบทเป็นเปปเปอร์ครับนักร้องลูกทุ่งครับผม
เอ้
นักร้องลูกทุ่ง
ยลูกคอมาแล้ว
ใช่ครับ ก็ <laughs> ยังไม่ขนาดนั้นครับผมยังไม่ขนาดนั้นครับ
แต่ว่าเตรียมแต่ว่าต้องเตรียมใช่ไหม
ผมว่าต้องเตรียมนะทุกทุกทุกตัวละครที่เราได้รับต้องเตรียมอยู่แล้วครับใช่
เล่านิดนึงเนาะ เล่าหน่อยเรื่อง ทำไมทหารเอ้ยทำไมตำรวจเจอกับนักร้องลูกทุ่งยังไง
เรื่องเกี่ยวกับ คือตอนนั้นเราเราตกงานแล้วเราเราก็แบบไปแบบเหมือนกินกินเบียร์นี่แหละเราเราด้านไปเห็นเหตุการณ์ที่ลูกนักการเมืองเนี่ยยิงคนตายแล้วเราดันไปเห็น เราก็เลยแบบเขาเขาก็รู้ว่าเราเป็นใครอ่ะเขาก็เลยตามล่าเราจนสุดท้ายเราก็เลยไปแจ้งความจนสุดท้ายตำรวจก็บอกว่าเฮ้ย ไม่ได้ว่ะคนนี้ลูกนักการเมืองก็คือยากที่จะแบบ จะรอดอ่ะจนสุดท้ายเขาก็เลยให้คนมาดูแลก็คือป้องปืนก็คือเป็นตำรวจคอยมาเป็นแบบบอดี้การ์ดให้เราใช่ครับผม
ดูแล
ใช่
อีกแล้ว
ยังไงซิยังไงซิคะคุณตำรวจ
ครับก็ไม่มีอะไรครับ ก็ตำรวจก็ก็อยู่ในโปรแกรมคุ้มครองของพยานครับผมแต่ว่าแต่ว่าบทโดยรวมคือผมผมยังไม่ทราบคือเราทราบแค่ถ่าย
ใช่
trailer ใช่ ใช่แล้ว
พอเป็นคนไม่ก็สลับอะไรเนี่ยแต่แค่ไม่หลอกก็แค่ไม่หลอกก็สนุกแล้วนะ
ใช่มันเป็นช่องใหม่ๆด้วยครับเป็นช่อง comedy ใช่ครับผม
ใช่ก็เป็น comedy ครับ
ก็
อ่านถนัดไหม
เออต้องลองก่อน <laughs> ต้องลองก่อนแต่ว่าก็เป็นอะไรที่สนุกครับได้ทำงานร่วมกับพี่โจด้วยก็
แต่เรื่องมันท้าทาย
ก็ happy ครับ happy ดีใช่ครับ
เราต้องแบบเอ่อตอนนี้เราต้องเตรียมเราต้องมีร้องเพลงในเรื่อง
มีพี่ยังไงยังไง
เยอะไหมเยอะไหม
ยังไม่ทราบเลยว่าจะได้ร้องกี่ยี่สิบเพลงหรือสามสิบเพลงแต่ว่ารอดูว่าเขาแบบ
อันนั้นเยอะอันนั้นเยอะมาก
ตัดสินใจยังไงใช่ครับ
อ่าตอนนี้เราแบบ เตรียมอะไรยังไงที่จะรับบทนี้บ้าง
ตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่าตอนนี้รอ
ตอนนี้ต้องเตรียมคอนเสิร์ตก่อน
ใช่ครับคอนเสิร์ตก่อนช่วงนี้
อ่า
ครับ
คอนเสิร์ต
เออ
ช่วงนี้เตรียมคอนเสิร์ตครับผม
อีกไม่กี่วันหรือว่าเราจะได้ยินคอนเสิร์ตนี้ร้องเพลงลูกทุ่งเลย เออใช่
โอ้ยไม่แน่ใจครับ
จริงๆแล้วเป็นการปูทางสำหรับเรื่องใหม่
อ่าแล้วครับได้ครับได้ครับได้ <laughs> รับเรื่องรับเรื่อง
เคยร้องเพลงลูกทุ่ง
ของผมอ่ะผมไม่เคยผมไม่เคยเลยแต่ว่าจริงๆเพลงลูกทุ่งเนี่ยยากแอบยากสำหรับผมเพราะว่ามันมีลูกคอที่ค่อนข้าง โอ้มันมัน unique ไปอีกอะมันค่อนข้างยากมีหลายเทคนิคด้วย
จริงลองไหม เขาลองไหม
โอ้ร้องเพลงไม่เป็น
ลองลูกทุ่งไหม
ลองเป็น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  ลองเป็น
อะไรนะครับไม่ไม่เคยร้องครับ
ฟังไหมเคยฟังไหม
ไม่แน่ใจครับ ผมไม่ครับฝึกผมผมไม่ฝึกจับปืนก่อนดีกว่าครับ
เราคุณจับปืนเหรอ
ใช่ก็เหมือนเป็นหมอต้องฉีดฝึกฉีดเข็ม
เราเตรียมแล้ว
ยังยังไม่เตรียมครับยังไม่ได้เตรียมยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ
ยังไม่เตรียมแต่ว่าแต่ว่าพอบอกตอนจากต้องเปลี่ยนมาเป็นจับปืนนี่คือยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ต้องไปศึกษาแหละครับว่าตำรวจไทยเขาเป็นยังไงมี เอ่อกายภาพแบบไหนการลักษณะการพูดคุยกรที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ กุญแจมืออะไรอย่างเงี้ยการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หมายถึงว่าก็ทำให้คนเชื่อ ในในเรื่องได้ว่าเราเป็นตำรวจจริงๆเพราะว่าถ้าเราไปจับปืนแบบ แบบคนปกติจับมันก็ใช่
อาจจะไม่ เป็นตำรวจ
ใช่
เราสองคนที่รับบทยากเหมือนกันนะคือรับบทไกลตัว
ผมว่าทุกบทมันมีความมันมีความ
เยอะๆอ่ะ
ยากของมันหมายถึงว่าแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะลง
อ่าใช่
detail ไปกับมันแค่ไหน
แต่เรื่องนี้รู้สึกไกลตัวมาก
มาก สำหรับผมก็ถ้าอาชีพคือไกลตัวเพราะว่าเราไม่เคยคลุกคลีกับตำรวจแล้วก็ไม่เคยมีเพื่อนเป็นตำรวจด้วย ใช่แล้วครับก็ก็น่าก็น่าสนุกที่จะที่จะลอง
ๆแต่ว่าก่อนอื่นคือซ้อมจับปืน
ใช่ต้องไปซ้อมซ้อมซ้อมถือปืนซ้อมจับ
ต้องมีท่าเธออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
กุญแจมือ อะไรว่าผมไม่รู้เลยครับต้องเริ่มจากศูนย์เลยครับ
อ่าแต่แต่นี่ก็ไม่ได้เบาเหมือนกันนี่แหละซ้อมลูกคอยังไงดี เราเคยมีความรู้เรื่องเพลงแบบลูกทุ่งมากไหมก่อน
โอ้ยังไม่ เอาจริงๆไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยแต่ว่าคือเราอยู่กับที่บ้านพี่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 ๆเขาก็เปิดเขาก็เปิดเพลง
ฟังไหมก่อนแม่เคยฟังเคยฟังไหม
เคยเคยเพราะว่าแบบได้ยินแบบพี่ๆชอบเปิดเพลงให้ฟังเราก็จะฟังเขาคือพี่ๆร้องกันเก่งมากคือเราก็แบบไปดูเขาแต่ว่าเราเรายังร้องไม่ได้ขนาดนั้นใช่ครับ
เราอาจจะรอดูว่าคอนเสิร์ตจะได้อาจจะได้ชิมงานจากคอนเสิร์ต
ไม่แน่ใจครับผม
เขาเขาไม่บอกอาจจะมาว่าแบบเดี๋ยวจะต้องสับตอนไหน
ยังเลยครับตอนนี้
ไม่ทราบครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หมกมุ่นอยู่กับเอ่อคอนเสิร์ตนี่แหละครับใช่ก็เลยแบบ ใช่ใช่ครับ ครับผม
อ่ะแสดงว่ารอลุ้นว่าจะยังไงคอนเสิร์ตก่อนดีกว่าคอนเสิร์ตแบบแบบแบบคอนเสิร์ต
ได้ครับ ก็ ว่าก็ เต็มที่นะเต็มที่นะก็เตรียมตัวไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วครับผมใช่
มีอะไรจะพอจะได้
ไม่มีครับ
เฮ้ย spoil ไม่ได้สิไม่งั้นมันวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบก็ไม่สนุกสิ
กันก็ได้
ได้
นี้แต่ว่าแบบว่าแอบ
ครับผม ผมใครใครที่ยังเอ่อว่างนะครับหรือว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ ที ที เอ็ม Live ครับผม
ได้แล้วครับ
ใช่
ฝากให้แฟนรอติดตามจิมมี่ซีปีหน้าดีกว่า
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับโปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้องปืน I Will Always Save You นะครับก็จะเป็นซีรีส์เอ่อ รสชาติใหม่ๆของพวกเราสองคนยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ